นี่ครับพี่น้องกำลังมาซวยข้าวซวยน้ำสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่าน วันนี้เรามาซวยข้าวอยู่พี่น้องร้าน เจ๊ยุส้มตำไก่ย่างวิเชียรบุรีแต่ว่าเขากินอยู่ยโสธรได้อพี่น้อง
เออ อร่อยมาก
มีแต่แนวแซ่บๆนี่ อันนี้ส้มผัก ส้มผักไก่ย่างแล้วก็ตำกุ้งสด ตำปลา มะนาวน้อยมากหลายแล้วก็ลาบหมู คิดฮอดสาวลำดวนเด้พี่น้องเอ้ย ซวยข้าวซวยน้ำจั่งซี้บ่ครบทีม คิดฮอดท่านยศ
กลับบ้านกลับไปเบิ่งคลิปบ่บุ
กลับบ้านมีเวลาได้เบิ่งคลิปบ่บุคุณพี่
กลับบ้านไปบ่ไม่ไปอย่างเดียวไปนอน
กลับไปนอนคักๆนี่แหละ
ไปนอน นอนพักนอนเนี่ยโพด
บ่ได้ นอนเรือนเนาะ ได้ยินว่าสาวลำดวนมานะเว้าพื้นแล้วเดะเนี่ยกลับบ้านให้มีแต่นอนหลาย
บ่ได้มีดอกบ่ติดตามเขาไง
จะ เออโทรหาเราแหน่บ่แม่นให้แต่เราโทรหา ฝากไปถึงเจ๊ลำดวน มาซวยข้าวซวยน้ำนะครับพี่น้อง
ไก่แบบนุ่มมาก
นี่ ได้อยู่ได้กิน กินให้สมใจอยากยามมันมีหม้องกินยามมีหม้องซื้อ แซ่บแซ่บพี่น้อง สั่งบ่พอ5นาที
บ่พอสามเลยครับ
แม่นบ่พอฮอดบ่พอ3นาทีได้แนวกินแบบรวดเร็วทันใจแรง พี่น้องไกลไปไกลมาก็ สามารถมาแวะกินได้ ร้านเจ๊ยุส้มตำไก่ย่างวิเชียรบุรีเด้อพี่น้อง แซ่บ ร้านนี้แซ่บ
เราว่าเป็น FC ครูไก่
หือ
FC ครูไก่
บ่รู้จักซ้ำ
รู้จักกันแล้วว่าครูไก่จะไหนมาแล้วสองเมื่อกี้นี้
พี่น้องและที่สำคัญนะครับ ก็ขาดบ่ได้เลยนะครับสำหรับแนวอยู่แนวกิน บ่ว่าสิเป็นแนวอยู่แนวกินบ่ว่าสิเป็น อาหาร บ่ว่าสิเป็นที่พักที่หลับที่นอน ที่ระยะทางที่ไกลเอารถมาในช่วงนี้2-3มื้อนี้นะครับนะไก่ขอกราบขอบพระคุณแม่ๆ FC ทุกๆคนเอื้อยอ้ายน้องนุ่งทุกคนที่คอย support นะครับแล้วก็ ขอบคุณแม่ตี ขอบคุณแม่ตุ๊กขอบคุณแม่นางน้อยขอบคุณแม่ประจักษ์ขอบคุณแม่แก้ว ขอบคุณแม่การขอบคุณพี่ตี้ขอบคุณพี่แขก ขอบคุณพี่บัวนะครับขอบพระคุณและก็อีกหลายๆคนที่ไกลบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับพี่น้องกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับที่พักแล้วก็สำหรับแนวอยู่แนวกิน อาหารการกิน ร่วมเดินทางในรอบนี้นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆขอบคุณความรักความแพง ที่ฮักที่แพงที่เบิ่งแยงแบบนี้ตลอดไปนะครับคลิปนี้ไก่ขอ ขอบพระคุณหลายๆครับ ทุกคนทุกท่านแหละครับแล้วก็ที่ไก่เอ่ยชื่อและก็บ่ได้เอ่ยชื่อก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อนะครับหลายๆคนทุกๆคน ที่คอย support ที่เบิ่งแยงนะครับ ในรอบนี้ และก็ที่ผ่านมา แล้วก็หวังว่าคงสิฮักแพงเบิ่งแยงแบบนี้ตลอดไป บัดนี้มื้อนี้ก็สินอนนั่นสวยแหน่พี่น้องเพราะว่าไปปั่นไปซักผ้าอยู่
แม่น
ซักผ้าแล้วบัดนี้ก็สิ ไปเปิดห้องก็สินอนก็สิพากันเข้าเฝ้าพระอินทร์ ก็สิบ่ไกลจากงานดอกเนาะหม้องเจ๊ต่อ
บ่ไกล
ประมาณ จากงานก็สิ2-3 โลนี่ล่ะก็
เขาเรียนอยู่ในเมืองเตีย
แม่นเราเล่นอยู่ในเมือง
แม่นเขาจะเรียนได้เดือกบ่นี่
ก็สิสอดแจ้งตั่วเบิ่งทรงเฮ็ดจั่งใดแจ้งอยู่ดอก
เลยก็รวดเดียวเลยบ่จบเกมกันไปเลย
จบเกมกันไปเลย ขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่านที่คอย support ให้อยู่ในกินนี่ล่ะ ขอบคุณแม่ตีแม่ตุ๊กแม่นางน้อยแม่ประจักษ์แม่แก้วแม่การพี่ตี้พี่แขกแล้วก็พี่บัว
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะค
นะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณขอบคุณยังไง
ขอบคุณแบบมานะ
ขอบคุณค่ะ
คิดฮอดสาวลำดวนคิดฮอดธัญยศ ถ้าอยู่นำกันแตกสวดๆก็สิแซ่บ
สด
ก็สิม่วนบัดนี้ครบทีม
ๆพี่ลอง
แซ่บอยู่บ่ลูก
ส้มผักเสี้ยน
เจ๊ตัวอยากหลายอั่นลาบหมูน่ะกินให้เบิดเด้อ
อยากหลับโม
แต่แม่นเพิ่นดีเนาะเพิ่นรักเพิ่นแพงอีหลีเดะ
ไป
เสียงโทรศัพท์นัวเสียงเพลงว่ะ
แม่นแนวอยู่แนวกิน คันว่าบ่มีแนวคันว่าอยากหยังก็หาอยู่ให้กินเบิดขนาดบ่แม่นลูกบ่แม่นหลานบ่แม่นพี่บ่แม่นน้อง ดีอีหลีจักแม่นเพิ่นดีนำหลายจักว่าเราสิ ตอบแทนบุญคุณเพิ่นจั่งใดวิธีใดจั่งสิเฮ็ดจั่งสิ สมกับเพิ่นเฮ็ดนำแหมจักแม่นดีคัก พ่อๆแม่ๆ FC ก็ได้ทุกๆคนก็ได้บ่ว่าไปลำไส หาบมาแนวอยู่แนวกินก็ได้ บ่ว่าสิเป็นทั้งหมู่แม่ทั้งน้องกี้เนาะ
อืม
กล้วยเป็นเชียก็มีห่าลางเที่ย
มาของกีดู
บักม่วงบักหยังโอ๊ย
หมูหลาย
ซุอันซุอย่าง ส่วนมากก็บ่ไหว หลายคนพี่น้อง ใครบ่ได้เอ่ยชื่อขึ้นก็อย่า เครียดอย่าขมเด้อพี่น้องเด้อ
หลายเลย
หลายคนอีหลี ขอบคุณความรักความแพงนั่นล่ะ แล้วคลิปนี้ไก่ก็มาขอบคุณ นี่ล่ะแม่ๆเอื้อยอ้ายนี่ล่ะ ที่คอย support อั่นช่วงที่ไก่เอารถมานี่ ว่าสินี่ล่ะแนวกินทุกๆมื้อนี่ แล้วก็ห้องพัก เราเปิดห้องจักมื้อแล้วสามบ่สามมื้อนี้เนาะ
เนี่ย
แม่น 3 มื้อนี้
อันนั้นมึงเปิดคลิปไว้
เปิดคลิปไว้ก็ได้ต่อเวลาคือเก่า บ่ได้เสียคือเก่า กินหลายๆ ยามมีกิน คิดพ้อยามเฮาบ่มีกิน ถ้าอิ่มตอนนี้พุ้นล่ะ เดี๋ยวเราไปฮอดตอนดึก
กินข้าวหลายหลาย
กินข้าวแซ่บ เวลากินยานอนหลับเด้ กินยา
ยานอนหลับจังใด
ยาเพิ่มมันน้ำหนักกันบ่ มันเลยเฮ็ดให้เฮาหิว เฮากินตลอด กินโลดกินได้ ดึกปานใด ดึกปานใดกูก็ลุกมากินเด้
ไอ้ไก่เพิ่นถามช่อง
ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับ ฝากติดตามเนี่ย กดติดตามให้แน่เอื้อย แนวอยู่แนวกิน พี่น้อง คันพี่น้องมาทางยโสธรนี่
แวะมาเลยครับ
แซ่บร้านนี้ สั่งมาพอ 3 นาทีอีหลี บ่ได้เว้าโพด
เอามานะ
คราวเดียวเว้ากันบ่ทันได้พอสามคำแหม แนวกินเพิ่นเอามาเสิร์ฟแหม แล้วก็แซ่บพร้อม
หัวตะลี่น้ำโคกแล้ว
แม่น แล้วก็กับข้าวสะอาดพร้อม
ไก่แดนเซอร์ลำเพลิน
แล้วมื้อแลงเราก็สิไปให้กำลังใจหน้าฮ้านพร้อม เจ๊ยุ เราสิไปเบิ่งหมอลำมื้อแลง
บอก
แล้วก็สิกดติดตามไปพร้อมพี่น้องนี่เจ้าของร้าน ทั้งสวยทั้งใจดี อาหารอร่อยด้วย แล้วถามช่องพร้อมว่าช่องหยัง ว่าสิกดติดตาม โอ้ จะแม่นดีหลาย กินหลายๆ พี่ พี่ทั้งสอง โอ้ย เสียงหย่ำส้มผัก แซ่บหลาย นี่แหละส้มผักที่มักที่สุดก็คือ คั้นใส่กะหล่ำ มัก คันพี่น้องอยากเฮ็ดมาฝากก็ได้ กินกับแจ่วปลาแดกแซ่บคักหลายพี่เอ้ย
ได้ขอบสองห่อหรอ
อิ่มบ่ข้าว สั่งอีกก็ได้ กินให้มันอิ่มๆ เอาเรื่องกินให้มันอิ่มๆ ขอบคุณความฮักความแพงหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ พากันกินข้าวอิ่มแล้ว บัดนี้ก็สิพุ้นละ เดินทางไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ พี่น้อง รอชมพุ้นละ พากันตื่นยามใดพุ้นละ แต่ว่าบักหลาว่าอยากไปเบิ่งอีหยังเกาะ
บ่ไปดอก
บ่ หมายถึงว่า แต่ว่าบ่ไปดอก แม่นพา แม่นอยากให้พาไปก็บ่พาไป เพราะว่าถึงเวลาสิเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้ว พญาหิง พญาคางคก พญาคางคก เฮาผ่านมาอยู่เบิ่งหนึ่ง แต่ว่ามื้อแลงคันบ่แน่ คันเฮาตื่นเร็ว ก็อาจสิพาไปแวะนิดหน่อย เอาที่เฮาผ่านมามื้อหนึ่งนี่ดิ คือเหลียวเบิ่งอยู่ เออ คางคกคางคาเดียวกันล่ะ โอ้ย เนาะ เอาสำหรับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตนะครับ ขอให้ฮักให้แพงให้เบิ่งให้แยงแบบนี้ตลอดไป รักน้อยๆ แต่ขอให้รักกันนานครับ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ